อันนี้อัปเดตตลาดอู้ฟู่ขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้มีการ ปรับปรุงพื้นที่ ขนาดใหญ่ครับ สังเกตจาก มันโล่งๆขึ้นนะครับ โล่งขึ้นเยอะ เพราะว่ามีการ รื้อนะเรียกว่า ปรับ ภูมิทัศน์ครับ น่าจะเป็นการรื้อตัวอาคารหลักใช่ไหมครับ ตัวอาคารหลักเนื่องจากว่า เขาไม่ค่อยคนไม่ค่อยเช่าแล้ว ร้านค้าหายไปเยอะก็เลยปรับ นะด้านหน้าหน่อยนะ ตรงที่ออกไปทาง ดิบรถนะครับตึกตัวนี้ เริ่มมีการรื้อถอนบ้างแล้ว เยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ ตรงทางเข้ามาติดกับแมคโดนัลล์ โอ้รื้อออกไปเยอะเลยนะครับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลย อันนี้คือร้าน พลาสติก มาซื้อถุงพลาสติก ไซส์9x13ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ9x13
เอากี่แพ็ค
ถูกต้อง
เอาสาม
3ก็พอ ช่วงนี้ สินค้ายังไม่เข้าเยอะ เรามีอยู่ประมาณ จริงๆถ้าซื้อเต็มสินค้าเราก็ประมาณ10แพ็คนั่นแหละ แต่เราค่อยๆมาทยอยซื้อเอา อันนี้ร้านพลาสติกนะครับตรงนี้รื้อแล้ว
เอาถุงอันนี้ละ
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบัดนี้ครับอันนี้
เป็น บริษัทยูนิโก้แบรนด์เสื้อผ้าเขา มาเช่าพื้นที่
อ๋อบริษัทยูนิโก้เกี่ยวกับเสื้อผ้ามาเช่าพื้นที่ ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้นั้นก็ต้องเยอะเลยสิทีนี้
ครับ ตั้งแต่นี้ไป
นี่ยูนิโก้ใหญ่เลย
ของอะไรนะยูนิโค
ยูนิโก้ ก็เสื้อผ้าหลากหลายเลยแหละ
9 9 คูณ 13 บวก 2จำนวน
3ชิ้นครับ โอเคครับรู้แล้วว่าเขารื้อเพราะเขาจะทำ บริษัทเข้ามาทำให้เช่าพื้นที่นะครับ ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า โอเคเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต กันใหม่อีกรอบนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เขากำลังรื้อกันอยู่น่าจะอีกนานกว่าจะเสร็จ นะครับพี่น้อง อ๋ออันนี้ร้านผ้าม่านก็ขยับมาจ้ะนี่ อ๋อห้องน้ำนี่เป็นโซนห้องน้ำ อันนี้ร้านผ้าม่านขยับมาด้านในครับเพราะด้านนอกมีการ ปรับปรุงพื้นที่เยอะ เดี๋ยวผมเดินดูก่อนว่า โซนไหนที่เขาเริ่มมีการปรับนะครับ น่าจะโซนตรง ทางเข้าศูนย์อาหารอ๋อนึกออกแล้วครับ โซนตรงทางเข้าศูนย์อาหารที่เขาปรับใหม่ ร้านหลายๆร้านก็เลยขยับตัวผ้าม่านก็เลยมาอยู่อ๋อผ้าม่านตรงนั้นก็อยู่ที่เดิมครับ อันนี้คือศูนย์อาหารเนาะ ตรงนั้นปั๊มปตท.ตรงนี้ทางออกไปลานจอดรถ อยู่ที่เดิมครับพี่น้องยังอยู่ที่เดิมอยู่ อันนี้น่าจะเป็น ร้านผ้าม่านที่เพิ่มขึ้นมา จาก โอเคเดี๋ยวไปรอ ทีมงานเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง น่าจะเข้าซอยนี้ครับร้าน จันเทียผ้าม่าน ซอยนี้จะเป็นห้องน้ำเดิมนะครับ